สามบวกหนึ่งสัญญาณ ที่บอกว่าคุณกำลังเครียดจนเกินไป คุณรู้ไหมคะว่าไม่ว่าจะไปเครียดจากข้างในใจของเราเอง หรือว่าจากสิ่งแวดล้อมภายนอก เป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถที่จะเครียดได้กันทุกคนนะคะ สอนก็เครียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะออกมาจากคอมฟอร์ทโซนในสิ่งที่เรากำลังล่วงลึกลงไปคิดลงไป สัญญาณแรกก็คือ คุณหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา รู้สึกว่าทำอะไรก็หงุดหงิด ลูกจะทำอะไร ใครจะทำอะไร สามีทำอะไร คุณก็ไม่พอใจ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่พอใจ ไม่มีความพอใจเลย ข้อสอง การกินการอยู่ของคุณเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะกินน้อยกว่าเดิม หรือกินเยอะกว่าเดิม กินในสิ่งย้ำๆหรือซ้ำๆเดิมๆตลอด ทำให้คุณยิ่งโทรมยิ่งชราลงไปเลยก็ได้ ข้อสามคือพฤติกรรมการเริ่มใช้สารเคมีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นยาบ้าไปเลยก็ได้ ดังนั้นเราควรที่จะรู้ตัวเองว่าคุณมีพฤติกรรมแบบไหน จงหลีกเลี่ยงที่จะไปหาสิ่งอื่นที่มันดีกว่า และพฤติกรรมที่สี่ก็คือ การนอนของคุณไม่เป็นเวลา เช่น อาจจะนอนมากจนเกินไป ปกติคนจะนอน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่คุณนอน สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ คุณจำเป็นต้องนอนให้มันจำกัดไม่ให้นอนมากจนเกินไป พฤติกรรมที่คุณรู้ว่าคุณเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเครียด คุณจงถอยห่างออกมา ออกจากคอมฟอร์ทโซน รับรู้แต่สิ่งที่ดีๆ หาผู้คนที่เขานำทางคุณไปในสิ่งที่ดี ไม่หลงกลไปกับความเครียดความกังวลอยู่ หากเพื่อนๆสนใจสาระดีๆแบบนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อสอบถามหรือว่าให้สอนแนะนำด้านไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้ง Shop ค่ะ